สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะที่เสียบปลาสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ของทางร้านนะคะ ตัวนี้พี่ช่างกำลังขัดเลยนะคะ เราขัดเองทุกชิ้นนะคะ ไม่ได้นำไปช็อตเงาค่ะ ก็จะเชื่อมตีเกล็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างสามารถดับดัดตามรูปแบบของตัวปลาได้เลยนะคะ ดัดเข้าดัดออกได้เลย ไม่หักไม่งอแน่นอนค่ะ อ่ะ อันนี้งานขัดมือก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองเผาปลาดูนะคะ ก็คือใส่ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ ตาม ตามสูตรของแต่ละบ้านเลยนะคะ เนี่ยพี่ช่างก็จะเสียบให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ก็จะผสมแป้งกับเกลือนะคะ เอามาทาให้เพิ่มความน่ากิน ทาทาเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เกรดสามศูนย์สี่ เป็นเกรดที่เหมาะกับอาหารนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นงานขัดมือด้วยนะคะ ทางร้านทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ทั้งการขัดแล้วก็ก่อนจะส่งให้ลูกค้าเราก็ล้างเช็ดทำความสะอาดตากแดดให้อย่างดีนะคะ ก่อนจัดส่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เวลาที่เราใช้ที่เสียบปลาสแตนเลสนะคะ ลูกค้าก็คือเนื้อปลาจะไม่แตกนะคะ แล้วก็เนื้อปลาไม่ติดตะแกรงนะคะ มีไว้ติดบ้านก็คือง่ายสะดวกขึ้นเลย หรือว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายเมี่ยงปลาเผาแนะนำเลยค่ะ เราเสียบเสร็จนะคะ แล้วก็เผาสามารถถอดแล้วก็วางกับตะแกรงโชว์ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ค่าจัดส่งโอน หกสิบ ปลายทาง แปดสิบ ชิ้นต่อไปไม่บวกเพิ่มค่ะ มีขายนะคะที่ Shopee แล้วก็ เอ่อ เพจนะคะ ลูกค้า แล้วก็ทางร้านจะทิ้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากสั่งทำตามแบบตามขนาด ก็คืออาจจะอยากได้ด้ามที่ยาวกว่านี้ ด้านข้างยาวกว่านี้ ก็สามารถสั่งทำได้เลยค่ะ เอ่อ ร้านอยู่พระรามสองซอยสามนะคะ ตรงสำนักงานเขตจอมทองเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดได้นะคะ แต่ว่าทางร้านจะไม่มีสินค้าโชว์ เช่น พวกตะแกรงหรือถาดจะไม่มีโชว์นะคะ ต้อง ต้องสั่งทำเท่านั้นค่ะ ที่ร้านมีถาดสแตนเลสให้ด้วยนะคะ ตะแกรงวางโชว์ก็มีลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับสแตนเลส สามารถสอบถามได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือย่างกินง่ายๆกันใน ในบ้านนะคะ ลูกค้า คือแบบง่ายๆเลย เราอาจจะย่างปลาไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่นะคะ ลูกค้า แต่แบบก็คือทำให้ลูกค้าดูว่า อ่ะ มันเสียบแบบนี้นะคะ นี่พองานขัดมาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือมีความเงาไม่แพ้กับไปช็อตนะคะ แต่ว่าก็สวยไปคนละแบบค่ะ ปลอดภัยสะอาดนะคะ ก่อนจะส่งทางร้านก็จะเช็ดทำความสะอาดล้าง แล้วก็ตากแดดเรียบร้อย แล้วก็จัดส่งให้คุณลูกค้าค่ะ ฝากร้านของเราด้วยนะคะ ถ้าสนใจทักมาเลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ